เบิ่งโตอ้วนนั่นล่ะ มันกินข้าว เบิ่งโตมันนั่นล่ะ กินแล้วมันไปนอนกลิ้งอยู่แหม คือจั่งหมูกี้เลยแหม มันหยอกเจ้าของเด้น่ะ มันฮู้เรื่องเด้ เฮาเว้าพื้นมันเดี๋ยวมันก็หันมาเด้บัด นอน มันรู้ มันเริ่มรู้ มันรู้ ตัวมัน ว่ามันหมูกี้แหม บ่ฮักมันดอก มันอ้วนแหม ฮักตัวเตี้ยดีกว่า เอิ้นแขกนะ เตี้ยเอ้ย ผู้ใดเป็นลูกรักมาหาแม่ด่วน ลูกรักอยู่ไส ผู้ใดเป็นลูกรักแม่วะ แต่ว่ามันหยอกตัวเอง มันหยอกตัวเองพี่น้อง ลูกรักแม่อยู่ไสนี่ ลูกรัก ใครเป็นลูกรักแม่ ใครขึ้นมาหาแม่เป็นลูกรัก มาเร็วๆ เร็วๆ ฮะ เอ๊ะ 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 ขึ้นมา ขึ้นมา โอ้ ลูกรัก โอ้ย ตัวนี้ได้ที่หนึ่ง <laughs> เบิ่งหน้ามัน มันกินข้าว ข้าวติดหน้ามันน่ะนะ ตัวมัน ขึ้นมา ขึ้นมา เอา กลิ้ง กลิ้ง มันกลิ้ง มันเล่นตัวเอง เอา หยอก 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 หยอกผ้าขี้ริ้วอีกแล้ว เอา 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 เตี้ยไปไสวะ เตี้ยมาแม่ เตี้ย เตี้ยกินข้าวเด้มื้อนี้ มื้อเช้าก็กิน ว่าหั้นก็กินอีก ตัว เอา เอา จักเฮ็ดอีหยังแหม เบิ่งนะ เล่นผู้เดียวก็เป็น เบิ่งหยอก หยอกผ้าขี้ริ้วแหม มันก็ซังคัก อีอ้วนตึง หมูกี้ อีหมูกี้ เอา เอา เบิ่งมันหยอกตัวเองนะ เอา เอา บ่มีไผเล่นนำมัน มันเล่นผู้เดียว เบิ่งนะ มันนิสัยบ่ดี เขาบ่อยากเล่นนำมัน อ่ะ เอา มันก็ตีลังกาอยู่ผู้เดียวมัน เอา เอา <laughs> อ้วนแม่คัก เบิ่งขามัน เบิ่งขามัน บ่น่ารักดอก มันเหม็น บ่ฮักมันดอกตัวนี้ มันฮู้เรื่องเด้อน่ะ ว่าบ่ฮักมัน เอ๊ะ เอ๊ะ คือหมูคัก เอาหมู เอา กลิ้งไปกลิ้งมา นอนเบิ่งหมูกี้เล่น เอา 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 ไม่มีใครเล่นด้วยครับ เล่นคนเดียว เอาตีลังกาครับ ตีลังกาครับ พี่น้อง เล่นคนเดียวก็เป็นครับ ไปเรียกเขามาเล่นเขาก็ไม่เล่นด้วย เขาไม่ชอบนิสัยเอาแต่ใจ ก็เลยมาตีลังกาเป็นหมูกี้อยู่คนเดียวครับ เอาครับ ตีมันกันนะ บ่น่ารัก อีไม่น่ารัก อีไม่น่ารัก ไม่น่ารัก <laughs> เรียกไอตีไป เรียกไอตีมาเล่น ไอตี อยู่ไสล่ะ เอ้า คือไปกองออกยอกอยู่หั่น มานี่ ตี ไอตี หนู ไป มันกินข้าวแล้ว มันย้านเสียงพลุ มื้อนี้เขาบ่ทันได้จุด เขาจุดซอบๆ เขาจุดซอบๆ เอา เจ้านายมึงไลน์มา ได้อะไรกิน แกงเห็ด ไปเก็บเห็ดก็บ่ได้ อ้อมทีปอ้อมแดน ขี่กายมา อยู่กระท่อมแม่จอม เขาบอกว่าแม่ฝอยได้ตาหนึ่งอะนะ เลยย่างไปเบิ่งนำเขา บาดก็เลยลองไปหา เจ้าของกะ 10 กว่าดอกคือเก่า ก็เลยขี่มายายจอมเลยเอาเห็ดซำปะปีที่เพิ่นไปเก็บมาแต่ภูน้อยไว้ตั้งแต่ 100 ปีคืนหลังเอามาให้ ก็เลยได้กิน บาดนี้ <coughs> เมื่อกี้ตาก็เลยเอาปลาแห้งมาให้ ลูกสาวเพิ่นฝากมาให้คือใดบุ เพิ่นเลยแบ่งมาให้ทอด บ่ทันได้อยาก พอละกินแกงเห็ดใบหมูกี้กับแหนม <coughs> น่าจะกินช่วง 4-5 ทุ่ม 4 ทุ่มก็สิป้อนข้าวแลงหมา หมากินข้าวแลง 4 ทุ่ม เพราะว่าฮอดละกินหว่าง 5 โมงแลง <coughs> มื้อนี้ไปล้างแผลแล้ว แผลก็แห้งดีอยู่ แต่ว่าต้องไปล้างอีก 6 มื้อ ค่อยสิได้ตัดไหมมื้อที่ 7 ตัดไหมวันอังคารหน้า แล้วค่อยสิได้สาหัว คันหัวคักเลยเดี๋ยวนี้ คันหัวมากๆ เลย บาดเวลาเราสระผมมันก็สิบ่มีอิหยังนูนๆ อยู่หม่องกลางหัวอีก เกาไปก็สิบ่เจ็บบ่หยัง จักแม่นอิหยังก็เป็นนูนๆ ขึ้นคือคีลอยด์นี่แหม เป็นคือหงอนไก่แหมเพื่อนๆ คือหงอนไก่